ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่แม่ป้า FC ทุกท่านอยู่ในช่องจอนนี่ แฟมิลี่นะครับผม มีข่าวด่วนครับผม เดี๋ยวจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังเกี่ยวกับทนายชื่อดังว่าอย่างนั้น ตอนนี้กำลังแชร์กันว่อนเลย แล้วก็มีการโพสต์นะครับในเพจบางเพจนะครับผมที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ประชาชนหลายคนสนใจอะนะรอเผือกว่าอย่างนั้น ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาวิเคราะห์สักนิดนึงแล้วกัน อันนี้ตอนนี้ผมอยู่บนเรือนะครับ ผมเรือที่เกาะสมุยนะครับกำลังเดินทางกลับจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อที่จะไปขึ้นศาลเป็นพยานในคดีเชื่อมจิตนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุกท่านมาอัปเดตข่าวให้ทุกท่านได้ทราบ ขอหัวใจรัวๆพิมพ์หัวใจรัวๆให้หน่อย ส่งกำลังให้จอนนี่สู้ๆนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้า <laughs> ทีนี้ผมจะเล่าข่าวนี้สักนิดนึงมันเป็นเพจนี้ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เป็นเพจดังอยู่นะครับ เพราะว่าเขามีหลายเพจคนนี้เขามีหลายเพจ เพจนี้คนติดตามอยู่ที่ 90,000 กว่า ที่จริงเอ่ยชื่อก็เอ่ยได้ แต่ผมแค่ไม่อยากเอ่ยเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเขามีคนติดตาม 300,000 กว่า แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเห็นอะไร มันไม่ AI มันไม่ค่อยเปิดการมองเห็นนะครับเพจนั้นของเรานะแต่ว่าเพจเนี้ยรู้สึกว่าคนจะเห็นเยอะ คนกดไลค์เยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ผมจะอ่านให้ทุกท่านได้ฟังนะ เดี๋ยวผมจะเอาโพสต์เนี้ยขึ้นปกด้วยนะครับแล้วทุกท่านลองพิจารณาร่วมกันนะว่ามันยังไงนะครับแต่เราอย่าไปเอ่ยชื่อทนายนะอย่าไปเอ่ยชื่อทนายว่าเป็นคนนั้นคนนี้หรือเปล่า อย่าเด็ดขาดนะครับผมแม้แต่ฉายาเขาก็อย่าไปเอ่ยทำให้เสื่อมเสียและเสียหายได้ ยกตัวอย่างเช่นเพจเนี้ยโพสต์แบบเนี้ยปุ๊บคนที่เขาแบบคิดว่าเป็นทนายคนนั้นเป็นทนายคนนี้ก็จะมาคอมเมนต์บางคนก็เม้นชื่อย่อบางคนก็เม้นฉายาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ทนายคนนั้น ทนายคนนั้นเสียหายนะครับ ผมจะบอกให้การโพสต์ลักษณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี ยิ่งแบบบอกว่าทนายดังอย่างเงี้ย ทนายดังในประเทศไทยมันมีเยอะ มันมีหลายคนนะครับ อันนี้ฝากเดี๋ยวมาอ่านกันก่อน เขาบอกว่าจ้างทนายชื่อดัง เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดีที่ออกทีวีบ่อย อยากให้มาว่าความคดีตัวเอง โดยเปรหนักมาก ก็คือเปรเงินน่ะ เพราะคาดหวังว่าเขาจะช่วย ทุ่มไป 2 ถึง 3 แสน ก็คือทุ่มเงินนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เขียนคำว่าเงินเฉยทุ่มไป2 ถึง 3 แสน สุดท้ายวันว่าความดันส่งเด็กลูกน้องมาก็น่าจะเป็นคนที่เป็นทนายอยู่ในเครือเดียวกันเป็นลูกน้องนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลเพราะต้องไปออกรายการเหตุผล เขาไปออกรายการ รู้สึกไม่เป็นธรรม เหมือนโดนหลอก เลยไปร้องสภาทนายความ กลับโดนทนายดังฟ้อง ร้อง 300,000 บาท 300,000 กว่าบาท แถมข่มขู่ทุกช่องทาง เคสนี้ พวกมึงคิดว่ายังไง นะครับ ก็มีการตั้งคำถามไปว่าเคสนี้พวกมึงคิดว่ายังไง ก็คำว่าเมื่อพวกมึงคิดว่ายังไง คือถามใครไม่รู้นะ แต่เท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับผม ก็จะมีแต่ลูกเพจเขานั่นแหละที่ไปตอบ <laughs> ที่ไปอ่านแล้วก็ไปตอบนะครับ อันนี้ก็แปลกดี ทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเพจเนี้ยโพสต์ลักษณะเนี้ยความเสียหายเกิดขึ้นกับทนายดังแล้วทีเนี้ยทนายที่ไปออกโทรทัศน์บ่อยๆที่ออกทีวีบ่อยๆก็จะถูกคอมเมนต์ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น มีคนไปคอมเมนต์ว่า จุกกู้ไหม ทนายคนนั้นไหมทนายคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตนะมันมีคอมเมนต์แบบนี้จริงๆนะครับ ทนายที่อันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการแบบไปพูดกันเยอะ นะครับทนายที่จบป.โทจบป.เอกก็ว่ากันไป นะครับต่างๆนานา ทีเนี้ยนะครับ ผมก็เลยจะเอามาวิเคราะห์ให้ฟังว่า เท่าที่ผมประเมินสถานการณ์ในโพสต์แล้วก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็เช็คข่าวมา อันนี้ผมขอสันนิษฐาน นะครับให้มันแคบลง นะครับ คาดว่าจะเป็นทนายที่ ทำเกี่ยวกับ รับว่าความเกี่ยวกับการเมือง บ่อยๆไหมหรือเปล่า นะครับนี่มันจะแคบลงมานะทีนี้นะมันจะไม่กว้างแล้วทนายดังออกทีวีบ่อยใช่ไหมนอกจากออกทีวีบ่อยแล้วผมก็เลยคาดการณ์ไปว่าที่รับว่าความเกี่ยวกับ การเมืองไหมผมขอไม่เจาะลึกนะขอใช้คำว่าการเมืองพอมันจะได้แบบ อันเนี้ยนะครับผมถ้าแคบลงมาอีก <laughs> รับรองเลยทุกคนก็จะอ๋อคนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตัวผมเองผมรู้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้รู้ 100% นะครับแต่ผมประมวลผลจากแหล่งข่าว นะต้องบอกแบบนี้ประมวลผลจากแหล่งข่าวผมเกรงว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะครับผมว่าเป็นทนาย ที่กำลังมีกระแสอยู่หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่นะ คือไม่ใช่ นะครับเราอย่าไปเดาส่งเดชนะครับผมอย่าไปเอ่ยชื่อเด็ดขาดนะครับถ้าเดาเหมือนกับผมนี่เดาได้นะครับ แต่อย่าไปเดาแบบระบุชื่อย่อหรือฉายาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้เขาเสียหายได้ นะครับผม อันนี้ผมก็ฝากด้วยความหวังดีนะครับ ข่าวนี้กำลังมาแรงคนให้ความสนใจมามากเลยนะครับโพสต์ อันนี้แค่เพจไม่ใหญ่นะขนาดเพจไม่ใหญ่นี่แหละโพสต์ลงไปคนยังกดไลค์เกือบ 3,000 คนคอมเมนต์ก็ 100-200 นะครับ ก็ รอดูกันว่าจะเป็นข่าวอะไรยังไงไหมเพราะว่าเขาอ้างว่าทนายคนนี้มีการข่มขู่ทุกช่องทาง นอกจากจะฟ้องเรียกเงินลูกความแล้วเนี่ยนะครับผม300,000แล้วเนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าผมเห็นเจ้าของเพจไปคอมเมนต์ต่อนะว่าอุ้ย จริงๆแล้วขนาดคดีดังๆคดีใหญ่ๆนะเขาก็จ้างกัน50,000ไม่เกินแสน อะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าทนายคนนี้เอาไปตั้ง2 ถึง 3 แสนทุ่มเงินไป2 ถึง 3 แสนอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากว่าอย่างนั้น ก็ลูกความไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ผมพูดเนี่ยถ้าเกิดว่าทนายคนนี้ทำแบบนี้กับลูกความนะผมว่ามันก็ไม่โอเคนะ มันไม่เป็นธรรมแล้วยิ่งแบบส่งลูกน้องมาแต่เอาเงินเต็มอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีการคืนเงินบางส่วนให้กับลูกความแล้วให้ส่งลูกน้องมานี่โอเคนะ แต่ถ้าเป็นแบบที่โพสต์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเอาเปรียบแต่เรายังไม่รู้ความจริงเราก็ไม่ตัดสินแต่เห็นว่ามันมีกระแสข่าวตรงนี้มาผมก็เลยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่าทุกท่านลองไปหาดูแล้วกัน นะครับทนายที่เกี่ยวกับการเมืองนะครับผม มันมีสักกี่คน <laughs> มันก็มีไม่เยอะ นะครับ ก็ลองไปเช็คดูพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้พิมพ์เข้าไปใน YouTube ก็เจอแล้ว นะครับ ก็ดังอยู่แต่ถามว่าทนายคนนี้ผมรู้จักไหมผมไม่รู้จัก บอกเลยว่าไม่รู้จัก เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามการเมือง นะครับรู้สึกว่าทนายคนนี้จะอยู่ในแวดวงการเมืองหรือเปล่า นะครับผมก็มาวิเคราะห์ให้ฟังให้มันแคบลงนะทุกท่านก็จะได้ลองไปลองหาดูนะครับ นะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าของเพจนี่รู้สึกว่าเขา จะสนิทกับทาง อดีตเพื่อนรักของต้นอ้อเป็นหนึ่ง นะครับแล้วทีนี้อดีตเพื่อนรักของต้นอ้อเป็นหนึ่งนี่เขาเคยพูด ว่าเขากลัวคนคนหนึ่ง นะครับ ผมใช้คำว่าอดีตนายกแล้วกัน เขาบอกว่าเขากลัวอดีตนายกคนคนหนึ่งมากๆเลย นะครับ แล้วตอนนี้อดีตนายกคนนี้ก็กำลังเป็นข่าวอยู่ผมขอไม่เอ่ยชื่อไม่อะไร นะครับแต่ว่าเล่าไทม์ไลน์ให้เห็นว่า แล้วถามว่า ทนายคนที่ถูกพาดพิงอยู่ณตอนนี้ทนายดังเนี่ยนะครับผมจะเป็นใครทุกท่านลองไป พิจารณาดูนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมโอเคผมก็กำลังเดินทางกลับสุราษฎร์เดี๋ยวก็อีกประมาณสักประมาณ ไม่ถึง20นาทีก็น่าจะถึงแล้วแหละคิดว่านะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ